อ่าสวัสดีครับ สวัสดีตอนสายครับผม ยังอยู่กับช่อง YouTube เอส เค สรติการเช่นเคยครับผม ยังอยู่กับทีมงานเราเช่นเคยครับ กับเจ้าโคมัตสุ พี ซี ร้อยรุ่นห้าครับผม แหม เอาน้ำมันมาส่งอีกแล้วครับผม สามวัน ส่งหนึ่งทีครับผม แหมวันนี้วิ่งสามคันครับผม แหมเจ้ากล้วยหอมเรายังไวเหมือนเดิมครับผม แหม ฟุดฟาดฟุดฟาดครับผม แหมไม่ได้มาหานานคิดถึงจัดครับ ตักดินใส่เจ้ามิตซู วันนี้จะเข้าแปดร้อยเที่ยวแล้วครับผม แหม ฝนก็เริ่มจะตกแล้วครับผม เหมือนบอกว่ามีพายุครับผมต้องเร่งครับผม ตักหมดธรรมดาครับตอนนี้ ไม่รีบครับ อุ่นเครื่องไปเรื่อยๆครับผม เต็มครับผม แม่ แรงครับผมหกสูบครับคันนี้ <laughs> บ่อดินไม่หนืดมากครับผม แต่ว่าถ้าฝนตกตอนเย็นนี่น่าจะหนืดครับผม หนึ่งพันเที่ยวครับ เหลืออีกประมาณสองร้อยเที่ยวครับผม เรื่อยๆครับไม่รีบครับผม ก็ไม่ได้มาหานานครับผม งานเกี่ยวข้าวเริ่มจะหมดแล้วครับเหลือประมาณอีก หกสิบไร่ครับผมก็จอดเหมือนกันครับก็จะมา หา เจ้ากล้วยหอมครับผม แม่รอเหมือนกันครับ สำหรับเจ้าโคมัตสุคันนี้ ทำงานดีมากครับผม อยู่ด้วยกันมาเก้าปี ก็ถือว่าการทำงานโอเคครับผม แถวบ้านก็ตอนนี้มีมาร์คทีเข้ามาครับผม ก็ พวกเคยใช้โคมัสสุก็บอกว่าใช้มาร์คทีดีครับผม ก็ขายไปซื้อกัน เยอะมากครับ ผมนี่ไม่เป็นไรครับผม ถึงจะเป็นรถตลาดนิยมครับ แต่ผมเน้นใช้งานครับผม ไม่ได้เน้นเอามาขายครับ แหมคันนี้รอบเร็วครับ เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม แหม <laughs> เสียงาใส่เยอะมากครับผม คันนี้เพิ่งออกมาปีที่แล้วครับผม น้องใหม่ น้องใหม่ ที่เทก็ใกล้ๆครับ งานทอยนี่ครับ โคกหนองนาแปดไร่ วันนี้ย้ายบ่ออีกแล้วครับผม นี่ก็น้องใหม่ครับผม ยินดีต้อนรับครับผม ก็เสียหำครับ คนที่มีฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามครับผม ก็ผมได้ขายไปให้แล้วครับ ก็ แกก็มาประจำด้วยเลยครับผม เหนื่อยครับ คนทำคนเดียวครับ แกว่า เหนื่อย ขี้เกียจง้อคนขับครับผม เมื่อก่อนคันที่ผมถ่ายไว้ก็ผมเนี่ยครับ ไปขับให้ แก ก็แกก็เลยมาประจำด้วยเลยครับผม ขายแมคโครให้แล้วครับผม ก็เสร็จนี่ก็จะไปวิ่งงานบ้านตัวเองครับผมประมาณสองร้อยเที่ยวครับ ถ้าผมเกี่ยวข้าวเสร็จทันก็น่าจะได้ถ่ายให้ได้ชมครับผม แหมควันไม่มีเลยครับผมเก้าปีครับสำหรับเจ้าคันนี้ สู้ด้วยกันมายาวนานครับ ก็รถเป่ามาทางนี้ครับผม รถหนักวิ่งขึ้นทางดำครับ อ้อมมาครับผม เทใกล้ๆครับ อ่ะคลิปนี้ขอจบไปกับเจ้าโคมัสสุ พี ซี ร้อยรุ่นห้าครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พาไปชมที่เทครับ เสียงานอัจฉริยะพอดีครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม สวัสดีครับ